เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ Ringingz นะฮะ แล้วก็วันนี้จะไม่ได้มา cast เกมนะฮะ แต่จะมาทำคลิปขอบคุณครับผมว่าตอนนี้ channel ของเรา <laughs> มี ยอด Subscribe ถึง 1,500 Subscribe แล้วนะครับ ก็รู้สึกขอบคุณมากนะฮะ แล้วก็รู้สึกประทับใจด้วยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ที่ทำให้ช่องของผมเนี่ยฮะ มียอด Subscribe ถึง 1,500 เนี่ยฮะ มันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็เพราะว่า คุณผู้ชมทุกคนนะฮะ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ผมไม่รู้จะเอาคำพูดคำไหนเนี่ย มารู้สึก บอกขอบคุณคุณผู้ชมเลยนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเรียบเรียงคำพูดอะไรมานะฮะ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือสิ่งที่ออกมาจากความรู้สึกแล้วก็ออกมาจากใจล้วนๆเลยนะฮะ สิ่งที่ดีๆแบบนี้ฮะ ไม่ควรเอาไปเรียบเรียงคำพูดแล้วก็มาพูดให้คุณผู้ชมฟังนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ควรพูดออกมาจากใจให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะครับ โอ้ หล่อไหมหล่อไหมโอเค ก็ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังกันมานะฮะ แล้วก็ขอบคุณมากคุณผู้ชมที่เข้ามา Subscribe ผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะฮะ คือ ผมจะบอกยังไงดีให้คุณผู้ชมเข้าใจแบบว่า ในการที่ผมถ้าเป็นแต่ก่อนดีกว่า ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ย ผมลงคลิปวิดีโอเนี่ยฮะ ผมไม่คิดเลยว่า เฮ้ย เราก็ลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ คงไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่มีคนดูผมก็เอาไม่เป็นไร ขอให้แค่ได้ลงนะฮะ ขอมีเวลาให้ได้ลงบ้าง อะไรบ้าง ผมก็มีความสุขแล้วในจุดๆนี้นะฮะ แต่พอทำมาเรื่อยๆครับ ทำมาเรื่อยๆ ทำมาเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ก็จะครบปีแล้วนะครับผมก็ เฮ้ย โอ้โห มันแบบ มันมาถึงจุดๆหนึ่งฮะ ยอด Subscribe มันขึ้นแบบพุ่งพล่านมาก ผมรู้สึก เฮ้ย เอาจริงๆวันนั้นน่ะ ผมตัวสั่นเลยนะ ผมไม่เคยเห็นแบบว่าตัวเลขที่มันขึ้นเรื่อยๆแบบนี้มาก่อนนะ เข้าใจปะแล้วแบบว่า เฮ้ย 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 จ <laughs> ริงๆอย่างนั้นเลยอะแบบ คำพูดแบบไม่มีเลยนะตอนนั้นแบบนิ่งเงียบกริบตัวสั่นแบบ ยังไงอะคือ ขนลุกอะตอนนั้นน่ะ คือสิ่งเหล่านี้เนี่ย เรื่องดีๆแบบนี้เนี่ยฮะ มันเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีคุณผู้ชมนะครับ ขอบคุณมากจริงนะฮะ เอาเป็นว่าหลังจากนี้ต่อไปนะฮะ ก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆ เพื่อจะเป็นการ active ตัวเอง แล้วก็นำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับรู้ในสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับผม รวมถึงเกมใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา ตอนนี้ผมก็เริ่มมองหาเกมที่จะนำมาลงใน channel ของเราแล้วนะครับผมนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะที่ผมจะ cast เกมเกมเดิมมันนะ เราต้อง cast เกมใหม่บ้างนะครับผม โอเค อันนี้ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมเล่นกันด้วยนะฮะ โดยกิจกรรมเป็นกิจกรรมง่ายๆครับผมนะ ก็กิจกรรมเนี่ยก็มีอยู่ว่าให้คุณผู้ชมฮะตอบคำถาม เอ้ย ตั้งคำถามเดี๋ยวผมจะเป็นคนตอบคำถาม โอเคป่ะ คือ ตอบคำถามเนี่ยให้ตอบใต้คลิปนี้นะฮะ โอเคป่ะ คลิปนี้คนละ1คอมเมนต์1คอมเมนต์เนี่ยจะประกอบด้วยกี่คำถามก็ได้ภายใน1คอมเมนต์นะครับผมนะแล้วเนี้ยผมก็ จะเอาคอมเมนต์เนี้ยไปทำอีก วิดีโอหนึ่งเดี๋ยววิดีโอก็คือว่าตอบคำถามนะฮะวิดีโอตอบคำถามเนี่ยก็จะอัพโหลดขึ้นอีกทีหนึ่งนะฮะโดยในวิดีโอนั้นเนี่ยก็จะเอาคอมเมนต์ของคุณผู้ชมเนี่ย มาแปะไว้หน้าวิดีโอด้วยว่าเฮ้ยเนี่ยนะคือคำถามของคุณผู้ชมทางบ้านนะครับนั่นแหละ แล้วก็ โอเคก็ผมก็ยังรอคำถามของคุณผู้ชมอยู่นะครับหวังว่าจะมีคนมาถามผมผมอยากตอบนะครับเราจะได้สร้างความสนิทสนมกันนะฮะโอเคจะได้มีความเป็นกันเองมากขึ้นนะครับผมโอเคทีนี้เรื่องคอมเมนต์ที่ผมไม่ได้ตอบนะฮะผมไม่ได้มีเจตนาจะไม่ตอบนะครับผมขอโทษนะที่ผมไม่ได้ตอบอะโอเคป่ะผมตอบไม่ทันจริงๆแล้วก็ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ทำโปรเจกต์แบบหนักหน่วงมากนะครับผมแบบหนักแบบคือหนักแบบหนักสุดๆเลยอะโอเคผมก็เลยทุ่มเทให้จุดๆนั้นนิดหน่อยนะครับโอเคแต่ทีนี้เริ่มมีเวลาให้ในการทำคลิปแล้วนะก็เลยมาทำคลิปขอบคุณเลยนะครับผมนั่นแหละครับก็อย่าลืมนะครับมาตอบคำถามตั้งคำถามกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามแบบว่า คุณผู้ชมอยากรู้อะไรนะฮะก็ถามมาได้นะฮะนั่นแหละเดี๋ยวโอเคเราจะมาร่วมสนุกกันนะครับผมในคลิปหน้าอย่าลืมนะฮะตั้งคำถามในคลิปนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะมาตอบในคลิปหน้านะครับโอเคก็เอาเป็นว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงปิดเทอมซัมเมอร์ใช่ไหม นะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่า ใครที่กำลังจะเปิดเทอมหรือหาที่เรียนใหม่ๆอย่างเงี้ยนะฮะก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ตั้งใจเรียนนะเป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะครับผม <laughs> พวกคนดีเลยนะครับ ก็นะอย่างที่บอกไปนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับผม แล้วก็ เอาเป็นว่าสำหรับ พูดถึงการให้กำลังใจดีกว่า ใครที่กำลังทำ channel อยู่นะฮะผมก็ขอเป็นหนึ่งคนนะฮะที่ให้กำลังใจนะครับผม ทำไปเถอะครับเราไม่ต้องห่วงหรอกครับว่าจะไม่มีคนดูอ่ะถ้าอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นหนึ่งคนที่เข้าไปดูอ่ะยอดวิวหนึ่งคนก็คือยอดวิวของเราเองอ่ะเราก็ได้รู้แล้วว่าเฮ้ยอ๋อคลิปของเรามันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะเรานั่งขำคนเดียวได้ครับผมไม่เป็นไรนะฮะ นั่นแหละครับฝากถึงคนที่กำลังทำ channel ใหม่ๆด้วยนะครับ อย่าย่อท้อครับผมยังไม่ย่อท้อเลยนะฮะเชื่อครับว่าสิ่งที่ผมผ่านๆมาเนี่ยผมพยายามมากผมทุ่มเทกับมันมากนะฮะ นั่นแหละครับเราจริงจังกับสิ่งที่เราทำมากที่สุดครับผมสักวันหนึ่งฮะมันจะตอบสนองเราเป็นเรื่องที่ดีครับผมโอเคนั่นแหละครับฝากถึงคนที่กำลังแคสเกมใหม่ๆด้วยนะครับผม นั่นแหละฮะทำไปเถอะครับทำไปเรื่อยๆครับผม งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็ ต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆนะที่แบบว่าจะให้คุณผู้ชมเนี่ย รู้สึกไปกับผมอะตอนนี้ผมรู้สึกแบบว่ามันโอเคอะ นั่นแหละงั้นเอาเป็นว่า part นี้คลิปนี้ขอ จบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะ แล้วก็อย่าลืมมาตั้งคำถามด้วยนะครับ ผมอยากตอบคำถามคุณผู้ชมทุกคนมากนะฮะ อยากรู้เหมือนกันว่าคำถามที่คุณผู้ชมอยากรู้เนี่ย ตั้งคำถามมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะโอเค นั่นแหละครับ ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามากด subscribe เข้ารับชมกัน ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบายไปแล้วนะครับผม